โยคะสามัญประจำบ้าน สวัสดีค่ะ พบกับครูนัทและครูใหม่ ท่าโยคะง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการบอกลาเส้นเลือดขอดนะคะ ส่วนใหญ่จะพบในคุณผู้หญิงมากกว่าคุณผู้ชายค่ะ สาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนทำงานค่ะ หรือใส่ส้นสูงเป็นเวลานานค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะมี2ท่าค่ะ มาฝากนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มนะคะ ด้วยการนั่งทับส้นเท้าทั้งสองข้างค่ะ หย่อนสะโพกนั่งทับส้นเท้านะคะ แยกเข่าทั้งสองข้างออกทางช่วงสะโพกค่ะ ลาบหลังเท้าด้านหลังค่ะ แยกเท้าทั้งสองข้าง อย่าลืมโกยเนื้อน่องออกทางด้านข้างค่ะ จากนั้นวางสะโพกทั้งสองข้าง ลงระหว่างส้นเท้าทั้งสองข้างค่ะ ในท่าแรกนี้นะคะ จะมีผู้ฝึกบางท่านนะคะ ที่ไม่สามารถวางสะโพกได้ค่ะ ถ้าท่านไหนมีบล็อกนะคะ สามารถนำบล็อกนะคะ สอดใต้สะโพกค่ะ หรือว่าที่บ้านนะคะ มีผ้าห่มหนาๆนะคะ พับแล้วก็วางไว้ใต้สะโพกได้เลยค่ะ ในท่านี้นะคะ เราจะนั่งค้าง5ลมหายใจค่ะ หายใจให้เข้าลึกออกให้ยาวค่ะ 4 3 2 และ 1 ค่ะ จากนั้นคลายบล็อกของเราออกนะคะ เหยียดเท้าทั้งสองข้างตรงไปด้านหน้าค่ะ น่องทุบพื้นขึ้นลงขึ้นลงค่ะ เพื่อเป็นการคลายบริเวณข้อพับค่ะ หรือจะหมุนเข่าซ้ายขวาขวาซ้ายก็ได้ค่ะ ต่อด้วยท่าที่2ค่ะ เราจะเริ่มเหมือนท่าที่1นะคะ คือลาบเท้าทั้งสองข้างไปด้านหลังค่ะ กางเข่าทั้งสองข้างของเราค่ะ ออกเท้าช่วงสะโพกค่ะ ลาบหลังเท้า โกยเนื้อน่องค่ะ หย่อนสะโพกลงนะคะ ในท่าที่2นี้ถ้าใครนะคะ วางสะโพกยังไม่ได้นะคะ ให้นั่งทับบล็อกหรือผ้าห่มของเราก่อนค่ะ ท่าที่2จะยากขึ้นนะคะ คือจะวางศอกทั้งสองข้างด้านล่างค่ะ แล้วเราจะนอนราบค่อยๆนอนราบโล่งนะคะ หย่อนศีรษะของเราลงด้านล่างค่ะ ผ่อนคลายลำตัวค่ะ ข้อควรระวังนะคะ คือในท่าที่2นะคะ ถ้าใครนะคะ ลงไปแล้วรู้สึกว่าปวดหลังมากนะคะ หรือเข่าด้านหน้าของเรายกแบบนี้นะคะ ให้วางเข่าลงค่ะ แล้วกลับไปทำในท่าที่1นะคะ ค้างในท่านี้5ลมหายใจ 4 3 2 และ 1 เมื่อครบ 5 ลมหายใจแล้วค่อยๆค่ะ พยุงลำตัวขึ้นนะคะ ยกศีรษะยกลำตัวขึ้นค่ะ จากนั้นคลายท่าค่ะเหยียดเท้าทั้งสองข้างตรงมาด้านหน้าค่ะ ขายขาหนีบขาน่องทุบพื้น สะบัดปลายเท้าตีกันเล็กน้อยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ2ท่าค่ะบอกลาเส้นเลือดขอดนะคะ ผู้ฝึกกลับไปทำบ่อยๆนะคะทำท่าละ 2-3 รอบค่ะ ค้าง 5 ลมหายใจค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโยคะสามัญประจำบ้านกับครูนัทและครูใหม่ท่าโยคะง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ